ลูกค้าจำไว้ใส่แค่พริก
ทุกคนทำหนึ่งเมนูค่ะพี่ฟอง
เอามา
เห็นว่าใส่แค่น้ำยำปุ๊บแล้วใส่พริกเนี่ยคือทำได้เลย
ถูกต้อง สูตรน้ำปลาร้าปรุงสำเร็จอย่างเงี้ยจะมีทั้งแบบปลาร้าและแบบไม่ปลาร้านะครับ
วันนี้หนูขอไปทำเป็นปลาหมึกแล้วกัน
เอานิดเดียวนะ โอเคพอปะ
ค่ะ ว้ายไม่พอสิแม่
ลวกลงไปเลย เอาแบบปลาร้าหรือแบบไม่ปลาร้า
ปลาร้าค่ะพี่ฟอง
ปลาร้านะเนี่ย1 2 ช้อน
2 ช้อน
แล้วใส่พริก
แค่นี้เลยเหรอ
แค่นี้
ฮะบานเอาพริกแค่นี้นะคะ
อ่ะใส่พริกลงไป
แล้วก็เท่ากันนะแม่
ถูกต้อง
น่าทานมากเจ๊ แกแล้วใครจะไปรู้ว่าแบบแค่ใส่น้ำยำไปมันจะกินได้เลยอ่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
หืม อร่อยมากมึงอร่อยมาก
ยำนี้เลยยำหมูยอ
หืม
ยำลูก
เป็นไงเฮ้ยมันดีอ่ะ
ดี
เจ๊ <laughs> มึงเวอร์ มึงเวอร์ไปเอาดีๆมึงมันดีเนาะ
ดีมาก
นี่นะคะอยากให้ลองจริงๆค่ะกับน้ำยำปรุงสดแม่ใครที่อยากได้เนี่ยกดที่ตะกร้าได้เลยจับปักไว้ให้แล้วช่ำๆ